Looking back on younger days, the time is past and nothing stays the same. Ay, ay, ay.
วันนี้เนี่ย
She was such a pretty girl with glowing eyes and yellow curls.
ผมว่าการเป็นกบไม่ ได้เสียหาย นะครับ แต่การเป็น
Hey, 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 hey.
สุนัขรับใช้ของนกกระสาสิ่งนั้นคือสิ่งเลวร้าย วันนี้คงจะต้องพยายาม
Stars are in a summer night. She's wishing that they fall down through the atmosphere
ไม่ให้กบ กลายมาเป็นสมุนของนกกระสา
for a souvenir.
หน้าที่ของเราวันนี้ผมเลยคิดว่าสำคัญมากเลยเราจะต้องพยายามเปลี่ยนไอ้กบที่คอยไปรอแมลงที่นกกระสาหยิบยื่นให้เนี่ยสักวันนี้ผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นซุปเปอร์กบกันสักทีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะรบกับนกกระสาเพราะว่าวันนี้ผมบอกได้นะครับนกกระสา
Superman showed
ไอ้จิกตีกันสักพักหนึ่งตามสงครามเนี่ย มันเหนื่อยอ่อนเดี๋ยวมันก็ เกียเสียเจรจาต้าอวย แล้วก็เอากบที่เหลือมาแบ่งกันกินเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่ท่านวิทยากรท่านแรกเลยนะครับท่านอาจารย์วิชามหาคุณครับ กราบเรียนเชิญครับ
ครับก็ กราบนมัสการพระคุณเจ้า ก็ ขอสวัสดี ตอนบ่ายนะครับสำหรับ วันที่ น่าอึดอัดสำหรับกบทั้งหลายนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านอาจารย์ วุฒิพงศ์ได้กรุณา เชิญมาร่วมรายการจริง ตามที่รับทราบมาจาก พลเอกกิติศักดิ์ท่านบอกว่าให้มาพูดเรื่องเกี่ยวกับ ทุจริตนะฮะ หรือว่างานเกี่ยวกับคอร์รัปชันของปปช.ผมก็ไม่ทราบว่าจะต้องมาพูดเรื่องนกกระสานะฮะ เพราะไม่มีความรู้ในเรื่องศาสตร์นี้เลยแล้วก็ไม่ได้เป็นทั้งนกกระสาไม่ได้เป็นกบด้วยนะฮะแล้วก็จะไม่ยอมเป็นกบเด็ดขาดนะครับ อย่างไรก็ดีครับก็เมื่อมาลงเรือนี้แล้วเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องไปด้วยกัน ไปด้วยกันเฉพาะวันนี้นะครับท่านอาจารย์ครับ ครับ เรื่อง ที่ เราพูดกันอยู่เนี่ยนะครับตามที่ได้เห็นโปรย เรื่อง ว่าสถานการณ์ ของเมืองไทยเราเนี่ยที่มั่งคั่งด้วยแผ่นดิน ทรัพยากรธรรมชาติ น่าจะดีกว่านี้นะแต่ว่าปรากฏว่าถูกเอารัดเอาเปรียบมีปัญหา อันเนื่องมาจาก 3 กลุ่มใหญ่ๆที่มีปัญหาก็คือทางด้านของนายทุนนักการเมืองแล้วก็ข้าราชการที่ไม่ดีหรือฉ้อฉลทั้งหลายเนี่ย เมื่อเช้านี้เนี่ยนะฮะที่ผม ไปร่วมแล้วก็ขึ้นไปพูดนะครับ ที่หลบเข้ามาเนี่ยตอนบ่ายเนี่ยนะครับ ความจริงเขายังมีอภิปรายกันอยู่ ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์เนี่ยนะครับซึ่งท่านประธานองคมนตรีกรุณาไปเปิดนะ ผม ก็พูดเรื่องนี้นะฮะเรื่องสำคัญก็คือทุจริตเชิงนโยบายขณะนี้เนี่ยมีปัญหา ที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะระหว่าง นักการเมืองผู้ออกนโยบายหรือผู้ที่บริหารราชการแผ่นดิน อีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายนายทุน ซึ่ง เป็นนักธุรกิจความจริงนักธุรกิจดีๆก็มีอีกเยอะแยะแต่ว่านักธุรกิจเหล่านี้เนี่ยได้ฝังหรือแฝงตัวอยู่ในทางการเมือง แล้วก็ พยายามที่จะอ้างอิงหรือใช้อำนาจทางการเมือง ฝ่ายที่3คือข้าราชการที่รับช่วงมาจากนักการเมืองแล้วก็นักธุรกิจที่พยายามจะ ใช้อิทธิพลหรือใช้อำนาจต่างๆในการดำเนินนโยบายเพื่อการ ได้รับผลประโยชน์ แทนที่ว่าจะตกถึงมือประชาชนก็กลับไปตกถึงมือของคนไม่กี่กลุ่ม ครอบครัวไม่กี่ครอบครัว อันนี้เนี่ย เมื่อผมไปสัมมนาที่ฮ่องกงเมื่อไม่นานมานี้เนี่ย เขาก็บอกว่าให้ชี้ชัดลงไปเลยว่ากรณีของการทุจริต หรือประพฤติมิชอบทั้งหลายเนี่ย เป็นกรณีที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน คำว่าขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนหมายความว่าไงหมายความว่าทำให้คนไม่เท่าเทียมกัน สิทธิมนุษยชนเนี่ยก็คือว่าคนต้องเท่าเทียมกันนะคนต้องได้ไปรับประโยชน์เสมอหน้ากันภายใต้งบประมาณแผ่นดิน แต่ว่าการที่งบประมาณเนี่ยไหลไปเข้า กระเป๋าคนไม่กี่คนเนี่ย มันก็ทำให้ ประชาชนที่ยากไร้เนี่ย ก็ยิ่งยากไร้หนักขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเขา ฮ่องกงเนี่ยเวลาเขาต่อสู้กับการทุจริตเนี่ยเขาจะต่อสู้ร่วมกันระหว่างองค์กรปปช.กับองค์กรสิทธิมนุษยชน ไม่ใช่ต่อสู้โดดเดี่ยว ขณะนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในแนวความคิดของเราเนี่ยการต่อสู้ทุจริตก็ ว่าไปปปช.มีแรงเท่าไหร่ก็ทำไปสิทธิมนุษยชนก็ว่าโดยการปกป้องคนที่ ด้อยสิทธิ์หรือคนที่ด้อยโอกาสแต่ไม่ได้เอาปัญหาเนี่ยมาบูรณาการ ก็คือเอามามองในภาพรวมในภาพใหญ่ ซึ่งตำราในการที่วิเคราะห์นะ เรื่องของปัญหาทุจริตเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามองไม่ทะลุหรือไม่ ลึกลงไปนะฮะถึงรากเหง้าของมันคือความไม่เท่าเทียมกันไอ้ตรงนี้แหละคือปัญหาที่เป็นรากเหง้าของทุจริต คือเรามักจะมองแต่ผิวเผินว่าฉันได้รับประโยชน์ ฉันได้รับประโยชน์ฉันได้รับประโยชน์แต่หาได้มองลึกลงไปไม่ว่าไอ้ประโยชน์ที่ควรจะได้รับเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกับคนอื่นมันไม่เท่าเทียมกับคนกลุ่มอื่นหรือบางกลุ่ม เพราะฉะนั้นเวลาต่อสู้เนี่ยนะเราก็จะเห็นได้ว่ามีคนต่อสู้เพื่อการทุจริตเนี่ยน้อย หรือว่ามักจะคิดว่า ไม่เป็นไรโกงไม่เป็นไรฉันได้ประโยชน์ก็แล้วกัน เช่นอย่างในกรณีของการเอาสาธารณูปโภคหรือกิจการใหญ่ๆเนี่ยนะฮะหรือการก่อสร้างเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ยถนนหนทางสะพานอะไรต่ออะไรเนี่ยนะลงไปเนี่ยในพื้นที่คนก็จะมองว่านี่นะฉันได้รถยนต์ได้ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไฟฟ้าก็มาอะไรก็มานะ แต่สิ่งที่สูญเสียสิไม่ได้คิด สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าคนไทยจะต้องได้ข้อมูลที่ครบถ้วนรอบด้าน เช่นว่าอย่างการ เอาถนนเข้าไปในป่าเนี่ยที่ตัดให้ความเจริญเข้าไปเนี่ย ประชาชนต้องสูญเสียอะไรบ้าง อย่างการตอบคำถามในเรื่องการสร้างเขื่อนอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเขื่อนแม่วงก็ดีหรือว่าเขื่อนแก่งเสือเต้นก็ดีเนี่ย เราพูดกันแต่เรื่องของการ ต่อต้านกันระหว่างสองกลุ่มกลุ่มอยากได้เขื่อนกับกลุ่มที่ ไม่อยากได้เขื่อนคือต้องการให้ป่าไม้เนี่ยยังคงดำรงอยู่แต่ไม่ได้พูดถึงความไม่เท่าเทียมกันของคนที่จะได้รับ ที่เขื่อนเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะถ้าเขื่อนเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ปัญหาอะไรมันจะติดตามมาไม่ได้วิเคราะห์ลงไปให้ลึกลงไปนอกเหนือจากการสูญเสียป่า ตั้งแต่ผมทำงานมาในด้านของปปช.เนี่ยนะฮะ เราพบเลยว่า คดีที่มีปัญหาที่ผมรับผิดชอบอยู่คือเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผมดูแลทั้งหมด นะฮะในส่วนนี้ เราจะเห็นได้เลยว่าที่ดิน ป่าไม้ ทรัพยากรธรรมชาติที่จะเป็นต้นน้ำลำธารอะไรต่ออะไรเนี่ยได้ถูกทำลายลงอย่างมหาศาลเพราะความที่ ต้องการ ผลประโยชน์เพราะมันเป็นผลประโยชน์อย่างมหาศาล ที่หลวงถูกยึดกลายเป็นที่ส่วนตัว ข้าราชการให้ความร่วมมือนะฮะในการออกโฉนดนะฮะเปลี่ยนตั้งแต่ออกสค1เปลี่ยนมาเป็นนส3นส3ออกมาเป็น โฉนด แล้วเขาก็ใช้วิธีการค่อยๆรุกไปรุกไปรุกไปโดยเอา ราษฎรที่ยากจนนั่นเองเนี่ยเป็นหัวหอก ในการยึด เพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าราษฎรที่ยากจนเนี่ยจะตกเป็นเหยื่อหรือเป็นโนมินีของคนร่ำรวยเสมอ แล้วเราก็ไม่เคยที่จะ ใช้กระบวนการในการที่ให้ความรู้ความคิดอย่างเงี้ยกับคนที่ยากจนปล่อยให้คนที่ร่ำรวยเนี่ยเขา ใส่หัวเอานะสุมหัวเอาใส่หัวเอานะป้อนข้อมูลเอาบอกว่านี่นะเนี่ยคุณได้ประโยชน์เนี่ยคุณไปเอาที่ดินมาแล้วเอามาขายฉันเนี่ยนะฉันจะได้เงินเท่านู้นเท่านี้เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าราษฎรในพื้นที่เนี่ยซึ่งเป็นราษฎรที่ยากจนหรือไม่ยากจนก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น ในระดับล่างๆเนี่ยที่เข้าไปยึดที่ของหลวงเนี่ย ไม่ได้เคยมีจิตใจที่สำนึกในแผ่นดินนะแต่เราจะไปโทษเขาได้ยังไง ตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ฮะท่าน อาจารย์วุฒิพงศ์ครับไม่งั้นแล้วเนี่ยท่านสู้กับนกกระสาตัวไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะฮะ เพราะกบทั้งหลายเนี่ยยังอ้าปากรอแมลงที่เขาป้อนให้ตลอดเวลา กบทั้งหลายเนี่ยเป็นกบหิวฮะหิวโหยและหิวไม่มีที่สิ้นสุดท่านอาจารย์ฮะ ท้องมันอิ่มแล้วนะกบพวกนี้เนี่ยจนนอนกลิ้งแล้วแต่ว่านี่นะถ้าได้อีกก็ยังก็ดี ก็ชอบ นะฮะเป็นความภูมิใจเป็นความพอใจ ที่ได้รับการเลี้ยงดู อย่างดีอย่างนั้นเนี่ยนะฮะแต่ว่าเป็นทาสเขาเนี่ยไม่ได้คิดแล้วก็กินแผ่นดินแล้วมีส่วนในการกินแผ่นดินด้วยก็ไม่ได้คิด สถานการณ์ที่เข้าไปยึดที่ หลวงแล้วก็เอามาเป็นของส่วนตัวเนี่ยมันมากเหลือเกินมันมากจนสู้ไม่มีที่สิ้นสุดขณะนี้เนี่ยนะเท่าที่ผมดำเนินการมาแล้วเนี่ย รวมทั้งสิ้นเนี่ยได้เพิกถอน ที่ดินไปทั้งหมดเนี่ย398 แปลง คิดเป็นพื้นที่ 12,000 กว่าไร่เกือบ 13,000 ไร่ คิดเป็นมูลค่าทั้งหมด 44,600 ล้านบาทครับ นี่ผมให้เขาคิดตัวเลขถึงวันที่ 18 พฤษภาเพราะวันจันทร์นี่จะต้องแถลงข่าวใหญ่ ในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องว่างานของปปช.เนี่ยมัน มหาศาลแค่ไหนเพียงไรแล้วยังเหลือคดีที่เราจะต้องดำเนินการอีก มากมายมหาศาล เพราะว่าการดำเนินคดีนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะว่าอย่างที่ว่าเนี่ยมีกบและกระสาที่มันหิวตลอดเวลา นะครับ คดีทั้งหมดเนี่ยนะครับผมชี้ให้เห็นว่า คดีว่ากันที่อยู่ในมือของ สำนักงานปปช.ที่ดำเนินการตรวจสอบอยู่ในขณะนี้ทั้งหมด 6,900 กว่าเรื่องก็เกือบ 7,000 เรื่อง นะ เป็นคดีทุจริตทำลายสิ่งแวดล้อมสัก100 กว่าเรื่อง136 เรื่องทุจริตในด้านการบริการสาธารณะ สร้างถนนหนทางอะไรต่ออะไรเนี่ย600 กว่าเรื่อง ทุจริตก่อสร้างอาคารสถานที่ราชการ100 กว่าเรื่องทุจริตเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐที่เรียกว่าคดีฮั้วเนี่ย400 กว่าเรื่อง ทุจริตที่เราเรียกว่าการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ย 5,000 กว่าเรื่องนี่คือคนที่อยู่ในระบบราชการท่านจะเห็นได้ว่า คดีสูงสุดเลย 5,000 กว่าเรื่อง หมายความว่าอะไรหมายความว่าแตะไปที่หน่วยงานไหนเนี่ยเป็นปัญหาทั้งนั้น เรา สามารถที่จะดำเนินคดีแล้วก็ชี้มูลความผิดเนี่ย ที่ดำเนินการมาแล้วเนี่ยเกือบ900 เรื่อง ทางด้านอาญานะทางด้านวินัยเนี่ย เราจัดการกับข้าราชการไปทั้งหมดเนี่ย500 กว่าคน 527 ราย เป็นปัญหาที่น่าหนักอกหนักใจจริงๆ แต่อย่าพูด แต่เฉพาะประเทศเราเพราะอะไรเพราะว่า อย่างที่ว่าเนี่ยไปคุยกับ ต่างประเทศเนี่ยนะครับที่ฮ่องกง เพิ่งไปประชุมมาเนี่ย ฮ่องกงเขาบอกว่าเขาดีนะฮะสถานการณ์เนี่ยก็คือหมายความว่าจิตสำนึกของเขาเนี่ยดีเขาไม่มีกระสาไม่มีกบแล้วนะฮะ ฮ่องกงเนี่ยนะฮะฮ่องกงนี่มีความเท่าเทียมกันแล้วอยู่ในแนวระนาบไม่ใช่แนวดิ่งแล้วนะครับเพราะว่าคนมีความรู้ มีความคิด แต่เขาก็บอกว่าหนีไม่พ้นที่การทุจริตมันจะเพิ่มขึ้น เพราะว่ากระบวนการในด้านของการใช้อำนาจในทางการเมือง โดยเฉพาะการเลือกตั้ง หนีไม่พ้นว่าจะต้องมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีการทุจริตตรงด้านนี้ปรากฏว่าปปช.ของฮ่องกงดำเนินคดีด้านทุจริตและเลือกตั้งด้วยนะครับคือเลือกตั้งไม่สุจริตนี่ต้องผ่านปปช.ไม่ใช่กกต.นะครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการนี้เขามองว่าอย่างนี้เลยนะครับว่าการทุจริตในสมัยปัจจุบันเนี่ยมันหน้าด้านมาก เอาดื้อๆพูดกันตรงๆนะ คิดว่าจะได้ก็เอาเลย ก็คือหยาบอ่ะหยาบ นะ ของเราเป็นงั้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะท่านก็ลองนึกดูก็แล้วกันเห็นเอาได้เนี่ยเขาบอกว่าสวาปามเลยเอาเลยนะ แต่ว่า เขาบอกว่าเหนื่อยไม่ได้ท้อไม่ได้สำหรับคนที่ปฏิบัติหน้าที่ เหนื่อยเมื่อไหร่ท้อเมื่อไหร่ พวกนี้มันก็จะขึ้นมา ครองอำนาจแล้วก็ จะ ช้าไปหรือสายไปซะแล้วเพราะฉะนั้นต้องตามให้ทัน เราจะเห็นได้เลยว่าปปช.ฮ่องกงเนี่ยซึ่งผมได้มาบอกพรรคพวกแล้วนะบอกว่าต้องทำไม่ทำไม่ได้ก็คือว่าเกาะติดทุกชุมชน ไม่มีชุมชนไหนที่ปปช.ของฮ่องกงไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมเลย เข้าไปแล้วก็ ร่วมกันนะตั้งแต่เด็กชั้นอนุบาลก็มีหลักสูตรของปปช.แล้ว นะ ชั้นประถมชั้นมัธยมชั้นอุดมศึกษาเนี่ยคือหมายความว่าเขาจะมีหลักสูตรทุกระดับชั้น กระทรวงศึกษาของฮ่องกงเนี่ยจะต้องสอดแทรกหลักสูตรไอ้นี่เข้าไปหมดนะฮะเขาบอกว่าถ้าไม่ได้สร้างมาตั้งแต่เด็กเนี่ยนะฮะ จะให้ โตขึ้นแล้วก็กลายเป็นกบอย่างนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว นะ ต้องให้เป็นมนุษย์เป็นคนนะฮะตั้งแต่เด็กเล็กจนกระทั่งโตขึ้นนะไม่ยอมเป็นกบเป็นอันขาด ความคิดต้อง หนักแน่น สิ่งที่เขาสอดแทรกแล้วใส่เข้าไปเนี่ยคือคุณธรรมแต่ว่าจะตามลำดับชั้น คุณธรรมเนี่ยนะพอถึงชั้น อุดมศึกษานี่คือระดับของจริยธรรม พูดถึงจริยธรรมโดยไม่พูดถึงหลักศาสนา ไม่พูดถึงหลักศาสนาว่าไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาใดก็ตามคุณต้องมีจริยธรรมอย่างนี้ คืออะไรยึดมั่นในความถูกต้องตามตำนองครองธรรมไม่มีผันแปรเป็นอันขาด ถ้าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วต้องทุบโต๊ะ แล้วสู้จนหัวชนฝาเลยไม่มีใยที่จะไปนับถือศาสนาอะไรเนี่ยไม่เกี่ยว ถ้าคุณมาให้ผันแปรแม้ว่าคุณจะเป็นศาสนาเดียวกันก็ต้องถูกโต้ไปแล้วบอกว่าฉันไม่เปลี่ยนยังไงฉันก็ต้องยึดอย่างนี้ นี่คือจริยธรรมที่สูงสุดที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า integrity integrity หมายความว่าความดีพร้อมเขาอธิบายให้ฟังคือความดีพร้อม ความดีพร้อมคืออะไรมีอยู่4อย่าง หนึ่งคือความรอบรู้ ความรอบรู้ไม่ใช่หมายความว่าความรู้ มีความรู้อย่างเดียวไม่พอต้องมีความรอบรู้คือหมายความว่ามีปรีชาญาณอย่างลึกลงไปในสิ่งที่เรารู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงด้วยสามารถจะวิเคราะห์เจาะลึกด้วยว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องไอ้ความรู้ที่เราได้มาเนี่ย เราสอนเด็กของเราอย่างนี้หรือไม่ผมถามเลย ครับ ถ้าไม่เคยต้องไปปรับใหม่นะต้องไปปรับใหม่หมายความว่าอะไรหมายความว่า ต้องรู้หลักเหตุและผล สามารถจะวิเคราะห์ได้โดยตัวของตัวเองคือ จริงอยู่นะชั้นอนุบาลอาจจะวิเคราะห์อะไรไม่ได้แต่ว่าเขาต้องสอนเป็นขั้นพื้นฐานเช่นอะไรครับ แม่ค้าทอนเงินเกินมาเนี่ยจะรับเอาไว้หรือว่าจะคืนไป ต้องถามเด็ก ต้องถามเด็ก ถ้าถามผู้ใหญ่แล้วเรามีวิจารณญาณที่อย่างรู้ได้ต้องถามเด็กนะฮะเวลาเด็กได้รับ เงินเกินไปเนี่ยของแม่ค้าเนี่ยเด็กคนไหนคืนเงินเกินทันทีแสดงให้เห็นว่าเด็กคนนั้น มีจริยธรรมแล้ว ไม่นึกถึงประโยชน์ของตนเอง ไม่เอาแล้วตัดแล้ว จริยธรรมอันนี้เขาเรียกว่าจริยธรรมเขาควายหมายความว่าอยู่ท่ามกลางเขาควายคืออาจจะโดนควายขวิดก็ได้ เพราะว่าอะไรเพราะต้องบอกเฮ้ย อยู่ดีๆแม่ค้าให้เงินมาฉันก็เก็บเข้ากระเป๋าเดี๋ยวฉันไปแม่ค้าก็ไม่รู้ ใช่ไหมครับ ใครจะไปรู้เพราะว่ากำลังยุ่งวุ่นวายกันอยู่อะไรกันอยู่แล้วถ้าวิ่งไปหาแม่แม่บอกเอ้ยดีลูกแม่ค้ามันโง่อย่างนี้เป็นไงครับ แม่พ่อแม่ก็ไร้จริยธรรมนะใช่ไหมครับอันนี้เห็นได้ชัดเจนเลยมันเป็นตัวอย่างที่ง่ายที่สุดเลยท่านที่เคารพ นะครับโอ้โหเขาสอนดีมากเลย เห็นไหมฮะเห็นไหมครับว่าเอาของจริงมาพูดกันเลยนะฮะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะในขั้นระดับมหาวิทยาลัยเขาจะสอนไอ้ด้านจริยธรรมที่สูงขึ้นว่าคุณจะเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมได้ยังไงเพราะมันจะไปต่อยอดกับคนที่จะเข้าไปในระบบราชการ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าคุณแยกไม่ออกว่าอะไรคือของส่วนตัวของส่วนรวมแล้วเนี่ย คุณก็จะ เข้าไปสู่ในวังวนของ conflict of interest ในทันทีเลย ไอ้นี่เป็นจริยธรรมที่สูงขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ไม่ใช่จริยธรรมง่ายๆนะไอ้ conflict of interest เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเราเนี่ยมนุษย์เราส่วนใหญ่แล้วเราจะยึดถือ ความสุขส่วนตนใช่ไหมครับ จะมีความเห็นแก่ตัวเนี่ยที่สูงมากเฮ้ยไอ้นี่ทำไมไม่ช่วยพรรคพวกกันวะ อะไรแบบนี้ในทำนองนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าสังคมไทยเนี่ย โง่งมอยู่กับความอุปถัมภ์ค้ำชูแล้วก็มองไม่เห็นภาพว่าเนี่ยเราจะทะลุทะลวงไปได้ยังไง สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะที่ในสังคมไทยเนี่ยความรอบรู้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราต้อง ทะลุทะลวงไปให้ได้หมายความว่าอย่าให้ความรู้อย่างเดียวต้องให้ความรอบรู้ด้วย prudence prudence นะฮะ ถัดไปก็คือความกล้าหาญ ต้องสอนให้เด็กมีความกล้าหาญกล้าหาญเพียงพอที่จะโต้แย้งทักท้วงได้ ผมถามว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวของเราในแผ่นดินของเราเนี่ยยอมรับความเห็นโต้แย้งของเด็กไหมไม่ค่อยยอมรับหรอกครับท่านอาจารย์ ใช่ไหมครับ ถ้าทักท้วงขึ้นมาเนี่ยโกรธนะกูอาบน้ำร้อนมาก่อนมึงนะเดี๋ยวยันนะ ต้องเปลี่ยนครับความคิดเนี่ยต้องเปลี่ยนในทันทีเลยถ้าจะให้เด็กมี integrity ได้ต้องมีความกล้าหาญแต่ไม่ใช่กล้าแบบบ้าบิ่นชนเขา ตะบันลาดเลยต้องรู้จักมีความแนบเนียน นะฮะ มีความคิดที่พระพุทธองค์เรียกว่าความคิดแยบคาย ความคิดแยบคายนี่มีความสำคัญมากนะครับไม่ใช่ความคิดหยาบคาย นะ สาม คือความพอประมาณ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงจับตรงนี้มาเลยว่านี่นะเราต้องมีความพอเพียงนะอย่างนั้นอย่างนี้นะทางสายกลางนะพอประมาณคือว่า เราเก่งเราดีเราแน่แต่ว่าต้องรู้จักวิธีรู้จักกาลเทศะจะแสดงถึงความเก่งกาจของเราแค่ไหนเพียงไรนี่เป็นตัวอย่างง่ายๆเด็กเก่งเด็กดีแต่ว่าชนเขาตะบันลาดเลยไม่มีความพอประมาณ ด่าเขาอยู่นั่นแล้วล่ะนะฮะว่าไอ้นี่ไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้งูอย่างงี้แต่ไม่เสนอเลยว่าไอ้ที่ในทางดีเป็นยังไง อย่างนี้เรียกว่าไม่รู้จักกาลเทศะไม่พอประมาณ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากนะฮะเพราะว่ามันจะไปช่วยจัดเรื่องความรอบรู้กับความกล้าหาญไอ้ความพอประมาณเนี่ย นะฮะ สุดท้ายไม่มีไม่ได้เป็นอันขาด คือความยุติธรรม เด็กคนไหนถ้าไม่มีความยุติธรรมอยู่ในจิตใจเนี่ยนะมันก็จะช่วยพวกพ้องช่วยพรรคพวกช่วยเพื่อนฝูงทำอะไรก็เป็นไปในทางที่ไม่เป็นธรรม ความยุติธรรมเนี่ยเป็นที่ปรารถนาของคนทั่วโลกและทุกแผ่นดิน สี่อย่างเนี่ยผมถามว่าเราได้หล่อหลอมเด็กของเราเนี่ยให้เกิดมีขึ้นไหม หย่อนยังย่อหย่อนท่านตอบได้ทันทีเลยยังย่อหย่อนพอผมไปฟังฮ่องกงพูดเนี่ยผมก็บอกว่าเอ้ยเรายังอีกไกลเว้ย แต่ว่าผมไม่อยากให้เสียกำลังใจท่านสร้างสถาบันอันนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยผมอยากให้ช่วยกันสร้างเด็ก หรือสร้าง ถึงไปกบแล้วก็เปลี่ยนได้นะฮะเพราะว่า อะไรครับเจ้าชายกบยังได้รับจูบมาก็กลายเป็นคนได้นี่ครับ เป็นกบก็เปลี่ยนได้นะฮะเพราะแม่มดมันเสกเอาไว้ใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าสถาบันนี้เนี่ยสามารถจะปลุกนะครับปลุกจิตสำนึกของคนขึ้นมาได้แล้วก็ประสานกับทางปปช.เราเองเราก็จะทำฮะต้องทำให้ได้ไม่เปลี่ยนไม่ได้ฮะผมถือเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าเราไม่รื้อระบบไม่รื้อโครงสร้างไม่รื้อเรื่องการศึกษาเนี่ยนะฮะ ไม่มีทางสำเร็จ แล้วเราต้องผลักดัน แล้วการผลักดันเรื่องการศึกษาอย่าไปคิดเอาใส่แต่ในหลักสูตรอย่างเดียวปปช.ของฮ่องกงเนี่ยนะเขามีหลักสูตรเสริมด้วยถ้าไอ้ทบวงการศึกษาหรือว่าไอ้หน่วยงานการศึกษาไม่เอาเขาก็มีหลักสูตรข้างนอกด้วย นะครับคือหมายความว่าเสริมให้ คือสร้างแกนนำที่ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษา แล้วให้คนที่อยู่ใน ที่สร้างขึ้นมาเป็นแกนนำเนี่ยให้ไปหาแกนนำอื่นอีกนะฮะให้ไปกระจาย จาก10เป็นร้อยจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นจากหมื่นเป็นแสนจากแสนเป็นล้าน มันก็จะเต็มแผ่นดินเอง จุดเทียนคนละเล่มให้เต็มแผ่นดินครับ จุดเทียนคนละเล่มให้เต็มแผ่นดินเทียนเล่มเดียวเนี่ยมันไม่ให้แสงสว่างอะไรแล้วมันจะอาจจะทำให้เผาไหม้ตัวเองนะมันแย่มันมืดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องร่วมกันจุดฮะ เปลวเทียนละลายแท่งเพื่อเปล่งแสงอันนำภัยชีวิตคนมาลายไปมีสิ่งใดทิ้งไว้แทน ชีวิตที่เปลืองเปล่าช่างน่าเศร้าเขลาเหลือแสน คุณธรรมที่ขาดแคลน เพราะขาดแก่นของจิตใจ ชีวิตที่เหลือน้อยขณะนี้ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไขชีวิตเหลือน้อยลงเพียงใดควรภูมิใจที่ได้ทำดีครันใครจะเห็นหรือไม่เป็นไรเล่าควรเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ ตัวเรานั้นรู้ว่าดีเท่านี้พอครับ
ขอบพระคุณอาจารย์วิชามากนะครับคมคายจริงๆนะครับและคงจะเห็น ผมประเด็นหนึ่ง ที่ สะกิดใจผมมากเลยก็คือว่า ไอ้ ทั้งหมดเนี่ยที่กบเนี่ย ยังเป็นภักษาหารของนกกระสาอยู่ ก็เพราะว่ากบส่วนหนึ่งเนี่ย ทำตัวเป็นสมุนของนกกระสาซะเอง มัวแต่ห่วงเรื่องแมลงที่นกกระสาคอยป้อนให้ นะครับ ผมว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ท่านอาจารย์วิชาได้พูดถึง วันนี้เนี่ย ผมว่าการเป็นกบไม่ได้เสียหายนะครับแต่การเป็นสุนัขรับใช้ของนกกระสาสิ่งนั้นคือสิ่งเลวร้าย วันนี้คงจะต้อง บอกจะต้องพยายาม ไม่ให้กบ กลายมาเป็นสมุนของนกกระสา แล้วก็ นำนกกระสามากินกบพวกเดียวกัน นะครับอันเนี้ย หน้าที่ของเราวันนี้ผมคิดว่าสำคัญมากเลยเราจะต้องพยายามเปลี่ยนไอ้กบที่คอยไป รอแมลงที่นกกระสาหยิบยื่นให้เนี่ยสักวันนี้ผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นซุปเปอร์กบกันสักทีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะรบกับนกกระสาเพราะว่าวันนี้ผมบอกได้นะครับ นกกระสา ไอ้จิกตีกันสักพักหนึ่งตามสงครามเนี่ย มันเหนื่อยอ่อน เดี๋ยวมันก็ เกียเสีย เจรจาต้าอวย แล้วก็เอากบที่เหลือมาแบ่งกันกินอย่างที่บอก วันนี้เราก็คงเห็นแล้วนะครับว่านกกระสาได้ไอ้ทั้งนกกระสาแดงและนกกระสาเหลืองกำลังทำอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผม จะขอพูดแค่นี้ก่อนเพื่อที่จะได้ไม่ได้กินเวลามากนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมาเติมทีหลังอีกทีหนึ่ง